ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนอยากเห็นภาพแบบนี้ การที่เฮาเลิกการเลิกงานมาแบบเมื่อยๆแล้ว มีคนคอยท่าเอาน้ำเย็นมาให้นะครับมีกับข้าวแซ่บๆเตรียมไว้ทาแบบกลับมาฮอดแล้วได้กินทันทีเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับกลับมาอยู่กับช่องช่างอ้อนนี่คือเก่านั่นละเชื่อบ่นะครับภาพแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องการเลย ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเบิดมื้อแล้วกลับมาฮอดบ้านเนาะมีคนเตรียมน้ำเย็นๆไว้ท่าพร้อมกับกับข้าวกับน้ำแล้วก็เสียงหวานๆต้อนรับว่าเมื่อยบ่เฮ็ดงานเป็นจังใดถ้าได้ยินแบบนี้ก็คือสิดีบักคักเลยเนาะก็บ่ว่าตั้งแต่คนอื่นดอกครับผมก็อยากได้แบบนี้คือกันนั่นล่ะแต่ว่าผมเชื่อว่านะครับถ้าเฮาอยากได้จังใดเฮาก็เฮ็ดจังซั่นคือจังมื้อนี้นั่นล่ะครับผมเลิกมาก่อนศรีภรรยาเนาะผมก็สิมาเฮ็ดกับข้าวท่าเอาแบบว่านางเฮ็ดงานกลับมาแล้วไม่เมื่อยนะครับมาฮอดก็สิได้กินเลย กุ้งที่ได้มานะครับผมก็สิมาทำการแกะได้บัดนี้นะครับนี่เลยนะครับผมก็หักหัวออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่หางซ่อนนะครับจิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับก็ค่อยแงะๆเบิ่งแน่นะครับหลุดออกเลยเด้ง่ายนะครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ดไปลองเบิ่งเด้อนะครับนี่นี่นี่เบิ่งอีกรอบนึงนะครับใส่หางซ่อนจิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแงะออกนะครับเป็นไดครับพี่น้อง <laughs> เอาไปลองเบิ่งเด้อนะครับง่ายอีหลีเด้อนะครับพอหลังจากนั้นนะครับผมก็มาทำการผ่าหลังนะครับเอาเส้นดำๆเขาออกนี่นะครับเส้นดำๆของเขาเฮาก็เอาออกนะครับกะเฮ็ดบ่หลายดอกนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับแต่ว่าซื้อมาหนึ่งใบแดงผู้ใดหลายตัวเติบนะครับแต่ว่าผมก็สิแกะนะครับเอาใส่ตู้ไว้จะมีไข่มีกุ้งนะครับมีหมูสับแล้วก็ตัวนี้เป็นกระเทียมไทยนะครับผมเอามาตำก่อนบ่ต้องละเอียดแห้งนะครับเอาแบบพอแตกๆนี่แหละครับเดี๋ยวสิเอาไปเจียวได้บัดนี้นี่แหละครับพี่น้องนะครับภารกิจหลังเลิกงานของผมนะครับเลิกงานมาก่อนเฮาก็มาเฮ็ดแนวกินแนวยาสีภรรยาแบบนี้แหละครับแล้วต่อมานะครับมาทำการตอกไข่กันเลยมื้อนี้ผมใส่ไข่ทั้งเบิดสี่หน่วย เวลาตอกไข่นะครับผมจะตอกแยกทีละหน่วยแบบนี้ละถ้าเกิดว่าหน่วยใดมันเน่ามันจังสิได้คัดออกเนาะจังสิบ่ได้ผสมกับหมูนะครับปรุงเลยใส่ผงชูรสนะครับซอสหอยนางรมน้ำปลานะครับซ้ำนี่ล่ะก็ตีๆให้เข้ากัน แล้วที่นี่ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็สิมาเจียวกระเทียมก่อนนะครับเอาแบบเหลืองๆเลยนะครับพอกระเทียมได้ที่แล้วผมก็สิตักขึ้นใส่จานนะครับไปพักไว้แต่ว่าบ่ต้องเอาออกเบิดนะครับเหลือค่ากระทะไว้หน่อยนึงนะครับแล้วก็มาผัดหมูต่อเลยนะครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับหมูนี่จะหอมเลยนะครับตอนเฮาผัดใส่ซีอิ๊วขาวแล้วที่นี่ผมก็เอากุ้งลงไปเลยนะครับผัดให้สุกนะครับพี่น้องพอกุ้งกับหมูสุกแล้วเรียบร้อยนะครับตักขึ้นไปพักไว้อีกคือเก่านะครับมาบาดในขั้นตอนต่อมาใส่กระทะเก่านั่นแหละครับเติมน้ำลงไปเลยบาดนี้ครับสิทำการเอาไข่ลงไปขัวได้บาดนี้ครับไข่ที่เฮาตีไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็คนๆจักหน่อยนะครับอย่าให้เพิ่นติดกระทะเครื่องเจียวของเฮานะครับก็สิมีหมูอุ้ยนะครับตั้งแต่หมูนี่ก็หอมแล้วเด้ผมว่าตักข้าวสวยมาก็กินได้เลยพุ่นละ <laughs> แต่ว่ากลับมาเบิ่งหม้อเฮาก่อนนะครับผมจะบ่ให้ไข่แข็งแห้งนะครับเวลาเฮาตุ๋นให้ได้ประมาณนี้แล้วก็เอาหมูสับกับกุ้งนะครับลงไปเลยตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับใส่ลงไปบาดนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็ปิดฝาหม้อไว้นะครับทิ้งไว้ห้านาทีมาเปิดเบิ้งบาดนี้ครับเป็นไดครับพี่น้องนะครับเป็นตาแซ่บบ่บาดนี้แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับโรยชีหอมลงไปนะครับผักหอมชีหอมนั่นแหละครับโรยลงไปเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเด้ครับพี่น้องนะครับสำหรับเมนูไข่ตุ๋นกระทะของเฮาสิกินกับพริกน้ำปลานะครับบีบบักนาวใส่หน่อยนึงนะครับมันก็สิแซ่บสุดยอดเท่านั้นได้ครับปะมาในทำการเสิร์ฟครับพี่น้องนะครับได้เวลาได้เด้ศรีภรรยาเพิ่นก็เลิกงานมาพอดีนะครับเบิ่งแน่นางย่างตะเหยาะตะเหยาะมาแล้วนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่อยากให้ทุกคนเห็นผมสิบอกว่านะครับกิจวัตรของผมประจำวันก็สิเป็นประมาณแนวนี้ล่ะบ่แม่นคอนเทนต์นะครับพี่น้องเป็นกิจวัตรประจำวันที่ผมเฮ็ดอีหลีเลยทุกมื้อผมก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับก็คือการที่เลิกงานมานะครับบางที่ผมเลิกงานมาก่อนนะครับศรีภรรยาเพิ่นก็สิเตรียมให้แบบนี้หรือว่ามื้อใดผมเลิกงานมาก่อนนะผมก็สิเตรียมให้แบบนี้คือกันแล้วเฮาก็มากินข้าวแลงกันได้บัดนี้ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนั่นแหละครับไข่ตุ๋นกระทะใส่หมูสับใส่กุ้งนะครับกระเทียมเจียวนะครับเบิ่งแน่หอมๆนะครับสีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะครับมานั่งกินอยู่หน้าบ้านนั่งกับหม่ำเข้าไปแล้วแล้วก็กุ้งตัวกำลังใส่พอดีพอดีนะครับส่วนมากนะครับเวลาผมเฮ็ดเมนูแบบนี้นะครับผมสิบ่ใส่กุ้งตัวใหญ่เอาแบบพอดีคำเลยนั่งก็แซ่บถืกใจบักคักเลยนะครับมาเด้อมาเด้อบัดนี้ครับพี่น้องนะครับมากินข้าวนำกันบัดนี้สำหรับเมนูง่ายๆของเฮามื้อนี้นะครับแล้วกันนี่ล่ะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกคนอยากได้ภาพบรรยากาศแบบนี้แม่นบ่ครับหลังจากเฮ็ดงานมาเมื่อยๆแม่นบ่ครับมีคนเฮ็ดแนวกินมาถ่ามีน้ำเย็นๆให้กินแต่ว่าสำหรับผมเองนั่นบ่ครับผมบอกเลยนะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันสิเกิดขึ้นบ่ได้ถ้าเกิดว่ามันบ่เกิดจากตัวเฮาเองก่อนคือจังผมเว้าไปก่อนหน้านี้ล่ะครับถ้าเฮาอยากได้อันใดจากผู้ใดเฮาก็เฮ็ดอันนั้นให้เขาก่อนสุดท้ายแล้วถ้าเขาฮักหรือว่าจริงใจกับเฮาเดี๋ยวเขาก็มาเฮ็ดนำเฮาเองครับโดยเฉพาะชีวิตครอบครัวนี่แหละครับพี่น้องนะครับถ้าเฮาฮักกันถ้าบ่อยากให้กันลำบากนะครับเฮาก็ต้องช่วยเหลือกันแนวนี้ล่ะอันใดที่สามารถแบ่งกันเฮ็ดได้นะครับก็แบ่งกันเฮ็ดไปสุดท้ายแล้วจากหลายๆก็สิกลายเป็นน้อยนะครับจากเมื่อยๆก็สิกลายเป็นหายเมื่อยเองแม่นบ่ครับพี่น้องเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่อย่าลืมนะครับฝากพี่น้องไว้นำนะครับสำหรับคลิปนี้มักหรือว่าถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮานำในเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับครอบครัวสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ